ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 6 ดิฉัน นางสาว Parichattao รังสีศักดิ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนคลองปักหลัก สำนักงานเขตประเวศ กรุงเทพมหานคร ผู้เข้ารับการประเมิน ประวัติการศึกษา ด้านการสอน ประจำชั้นอนุบาล2/2 จัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ จัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมเสรี จัดกิจกรรมกลางแจ้ง และจัดกิจกรรมเกมการศึกษา งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่งานฝ่ายวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันพุธ ปฏิบัติหน้าที่จำหน่ายสินค้าและน้ำดื่มร้านค้าสวัสดิการโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ตามคำสั่งของโรงเรียนคลองปักหลัก และปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านการปฏิบัติตน วินัยคุณธรรมสำหรับครู แต่งกายตามเครื่องแบบที่โรงเรียนกำหนดอย่างเคร่งครัด เป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการกำหนด จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามแนวทางจรรยาบรรณวิชาชีพครู ทั้งในด้านการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเรียนการสอน และการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน จิตวิญญาณความเป็นครู ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูมีความมุ่งมั่นเต็มใจในการจัดการเรียนการสอน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และยังมีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองในด้านวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดกิจกรรมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนได้เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถให้ผู้เรียนได้แก้ปัญหาร่วมกัน จัดทำสื่อเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการคิด บรรยากาศการเรียนรู้ การพัฒนาสถานศึกษา จัดบรรยากาศห้องเรียนให้มีมุมประสบการณ์ เพื่อเอื้อเฟื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของโรงเรียนคลองปักหลัก อย่างเต็มกำลังและเต็มความสามารถ และปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหา ปัญหาเด็กๆมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนและครูลดน้อยลง เนื่องจากสถานการณ์โควิด ซึ่งทำให้เด็กๆไม่สามารถมาโรงเรียนได้เป็นเวลานาน และเด็กๆจับดินสอไม่เป็น กล้ามเนื้อมัดเล็กไม่แข็งแรง แนวทางการแก้ไขปัญหา ครูจัดกิจกรรมกลุ่มให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น และปั้นดินน้ำมันทุกวันเพื่อให้กล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรง สำหรับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 6 ของนางสาว Parichattao รังสีศักดิ์ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ